โชคดีที่มีผัวได้เป็นตัวเป็นตนสักที สำราญเบิกบานเปรมปรีอลวาสำราญเบิกบานเปรมปรีสนุกสุขีแสนดีใจจัง โชคดีที่ได้ผัวถึงเสียตัวมาแล้วหลายครั้ง ดีใจเอ้ยดีใจจังอลวาดีใจเอ้ยดีใจจังอยากร้องดังดังชัยโยชัยโย โชคดีที่มีผัวได้เป็นตัวเป็นตนสักที สำราญเบิกบานเปรมปรีอลวาสำราญเบิกบานเปรมปรีสนุกสุขีแสนดีใจจัง โชคดีที่ได้ผัวถึงเสียตัวมาแล้วหลายครั้ง ดีใจเอ้ยดีใจจังอลวาดีใจเอ้ยดีใจจังอยากร้องดังดังชัยโยชัยโยอ้าวร้องดังดังชัยโยชัยโย